ว่าจะดำเนินการ เจรจา เพื่อ แบ่งปันผลประโยชน์ใน ทรัพยากรปิโตรเลียมกับประเทศเพื่อนบ้าน ถือว่าเป็น
นนท์ได้กล่าวมา ห้าล้านล้าน ก็เป็นราคาณปัจจุบัน แต่ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลง ระหว่างทาง ราคาก็อาจจะขึ้นได้ หรือลงได้เหมือนกัน ทำให้การสำรวจพื้นที่ตรงนี้มีความเร่งด่วน เพื่อที่จะให้เราได้นำ ทรัพยากรในส่วนนี้มาให้กับพี่น้องประชาชนได้ใช้
ที่รัฐบาลได้แถลงต่อ รัฐสภา ซึ่ง กล่าวไว้ว่า จะดำเนินการ เจรจา เพื่อ แบ่งปันผลประโยชน์ใน ทรัพยากรปิโตรเลียมกับประเทศเพื่อนบ้าน ถือว่าเป็นนโยบายเร่งด่วนลำดับต้นๆนะครับ ล่าสุดในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นั่นเอง ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็ได้โพสต์ Twitter หรือเดี๋ยวนี้เรียกว่า X ออกมานะครับในหัวข้อความมั่นคงทางพลังงาน ท่านก็กล่าวรายงานประชาชนถึงความคืบหน้า สัมพันธภาพอันดีของสองประเทศ ในประเด็นนี้ ผมตรวจสอบทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วนะครับ ท่านก็กล่าวว่าใน X ที่ท่านโพสต์นะครับบอกว่า ความมั่นคงทางพลังงาน เราได้หารือและตกลงที่จะแสวงหาประโยชน์ร่วมกันจากทรัพยากรไฮโดรคาร์บอนในบริเวณพื้นที่ทับซ้อนกันระหว่างสองประเทศเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงทางพลังงาน ถ้าในภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะมีคำว่าข้อสี่ปรากฏอยู่นะครับ ผมขออนุญาตถามนะครับ สืบเนื่องจากเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นความต้องการของรัฐบาลของทั้งสองประเทศ ทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านมา ตั้งแต่ผมยังเด็กนะครับ มีการเจรจาครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม แต่จากนั้นเนี่ยก็ ไม่เคยสำเร็จมาเรื่อย นะครับผ่านหลายยุคหลายสมัยเป็นต้นมา ก็ไม่แปลกครับที่รัฐบาลชุดนี้เนี่ยจะ ริเริ่มเรื่องนี้ เพราะว่า ทรัพยากรปิโตรเลียมใต้ทะเลในอ่าวไทยหรือว่าเดี๋ยวนี้ใช้ศัพท์ว่าทรัพยากรไฮโดรคาร์บอนนั้น ผลประโยชน์มันประมาณมากกว่าห้าล้านล้าน บาท ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมจึงขอถามว่าในคำถามแรกเนี่ยนะครับจะเป็นคำถามชุดใหญ่นะครับ เผื่อท่านรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศท่านจะได้กรุณาชี้แจงไปนะครับ สำคัญที่สุดก็คือท่านจะใช้กรอบการเจรจาอย่างไรครับ ในเมื่อ ตลอดระยะเวลาชั่วชีวิตของเราเนี่ยเจรจาไม่เคยสำเร็จ หรือถ้าจะนับเฉพาะตั้งแต่มี บันทึกความเข้าใจร่วมกันระหว่างสองประเทศเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็มากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับก็ยังเจรจาไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นคำถามแรกเลยคือ ท่านจะใช้กรอบการเจรจาอย่างไร ต่อไป ในคำถามย่อยที่สองในคำถามชุดที่หนึ่งเนี่ยนะครับว่า รัฐบาลจะดำเนินการ เจรจาเรื่องแบ่งผลประโยชน์ในปิโตรเลียมหรือในไฮโดรคาร์บอนเนี่ยนะครับ ไปพร้อมกับเจรจาแบ่งเขตแดนทางทะเลหรือไม่อย่างไร ในสองคำถามแรกเนี่ยก็คือสรุปว่า ท่านจะดำเนินตาม เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หรือไม่ อย่างไร ผมขอคำถามชุดแรกดังนี้ก่อนครับขอบพระคุณครับ
ครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ครับ กับเรียนท่านประธานสภาและสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับ ในส่วนของ เอ่อเรื่องของ โอ ซี เอ อันนี้เนี่ยก็เป็นที่ทราบกันดีว่าในวันเราเรามีเรื่องของ โอ ซี เอ นี้มาหลายสิบปีแล้วเรามีการประกาศพื้นที่ทับซ้อนมาเป็นเวลาไม่ต่ำกว่าสี่สิบปี แล้วก็มีการเจรจากันบ้างไม่มีการเจรจากันบ้างในช่วงที่ผ่านมาประมาณ ประมาณสิบกว่าปีที่ผ่านมาการเจรจาไม่มีความคืบหน้าอย่างไร ทำให้เมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ทางท่านนายกรัฐมนตรี ของกัมพูชาท่านฮุนมาเน็ตได้หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดกับทาง ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาซึ่ง เป้าหมายของทั้งสองนายกก็เป็นเรื่องของการที่จะนำ มาซึ่งข้อตกลงให้เป็นที่สิ้นสุดให้ได้ ในกรอบของการเจรจา ในส่วนนี้ถามว่ายังใช้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ อยู่ไหม ก็ เราคงเริ่มจากตรงนั้นก่อนนะครับท่านเพราะว่าเป็นเป็นเป็นข้อตกลงอันเดียวที่เรายังมีอยู่แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะต้อง อยู่กับ เอ็ม โอ ยู นี้ไปตลอดเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้ว เอ็ม โอ ยู อันนั้นก็ประมาณยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาถ้าจะต้องมีการแก้ไขปรับเปลี่ยนเพื่อให้ถูกต้องกับ ปัจจุบันก็สามารถที่จะทำได้นะครับก็คือ ถามประกอบการเจรจาก็ ก็ในเรื่องของ ผลประโยชน์ตัวนี้เนี่ยยังไงก็แล้วแต่ ผมขอยืนยันว่าทางรัฐบาล มีความ ประสงค์ที่จะ เจรจาโดยยึดถือเรื่องของผลประโยชน์ของชาติเป็นหลัก และคือเรื่องของความมั่นคงเรื่องของพลังงานที่เราควรที่จะต้อง ให้ความสนใจเพราะว่า พื้นที่ทับซ้อนตรงนี้เนี่ย ที่เราใช้คำว่าไฮโดรคาร์บอนขึ้นมาเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าพลังงานประเภทนี้จะใช้อีกกี่สิบปี ถามว่าราคาที่ท่านคำนวณได้กล่าวมาห้าล้านล้านก็เป็นราคาณปัจจุบันแต่ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลง ระหว่างทางราคาก็อาจจะขึ้นได้หรือลงได้เหมือนกัน ทำให้การสำรวจพื้นที่ตรงนี้มีความเร่งด่วน เพื่อที่จะให้เราได้นำ ทรัพยากรในส่วนนี้มาให้กับพี่น้องประชาชนได้ใช้เพราะว่าเราทราบกันดีว่าพลังงานไฟฟ้า เป็นพลังงานหนึ่งที่ เรา ให้ความสำคัญมาตลอด ถามว่า เราเคยได้ยินข่าวสัก สามสี่ ปีที่แล้วที่พอประเทศ พม่า มีปัญหาเรื่องของการส่งแก๊สเข้ามา ทำให้ประเทศไทย สามารถที่จะ รับรีของพม่าส่งเข้ามาประเทศไทยประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิด สิบหกเปอร์เซ็นต์ นั้นเกิดมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาและเกิดไฟฟ้าดับขึ้นมานั่นคือสิ่งที่ เป็นความเสี่ยง อย่างสูงในเรื่องของทั้งประชาชนและเรื่องของภาคธุรกิจที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทย นะครับถามว่าก็เลยกรอบตัวนี้ยังอยู่ภายใต้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ อยู่ไหมก็ยังอยู่และยังมีการเจรจาในส่วนที่เป็นทั้งพื้นที่ทับซ้อนในส่วนของเหนือเส้นสิบเอ็ดและใต้เส้นสิบเอ็ดไปพร้อมๆกันนะครับขอบคุณครับ